เรื่องถ้วยชาแห่งชีวิต ณ อาสมไปหลินที่ตั้งอยู่บนยอดเขาซงซาน ซึ่งปกคลุมด้วยสายหมอกสีขาวดุจปุยเมฆ มีพระอาจารย์เฒ่าผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตาธรรมผู้หนึ่ง นามว่าเหวินเจียง ท่านไม่เพียงแต่สอนหลักธรรมอันลึกซึ้งเท่านั้น แต่ยังสอนให้ศิษย์ได้เข้าใจสัจธรรมของชีวิต ผ่านเรื่องราวและคำสอนที่เป็นอุปมาอุปไมยอยู่เสมอ ศิษย์เก่าแก่ของท่านมากมายที่จากไปสร้างชื่อเสียงและตำแหน่งในราชสำนัก ต่างกลับมาเยี่ยมเยียนท่านหลังจากที่ไม่ได้พบกันมานานหลายปี เหล่าศิษย์ผู้ซึ่งเคยเป็นเณรน้อยที่อ่อนน้อมถ่อมตน บัดนี้เติบโตเป็นขุนนางและพ่อค้าที่มีชื่อเสียงในแผ่นดิน ทุกคนแต่งกายด้วยอาภรณ์หรูหรา ใบหน้าเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสำเร็จ แต่ในแววตากลับมีความเหนื่อยล้าและความกังวลซ่อนอยู่ หลังจากการทักทายและแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตกันพอสมควร วงสนทนาก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นการพร่ำบ่น เกี่ยวกับความเครียดในเรื่องการงาน และปัญหาชีวิตที่วุ่นวายในโลกภายนอก บางคนบ่นว่าตำแหน่งหน้าที่สูงเกินไปจนแบกรับความรับผิดชอบไม่ไหว บางคนบ่นว่าการแข่งขันในตลาดการค้าดุเดือดเกินไป และบางคนก็บ่นว่าความมั่งคั่งที่ได้รับมามิได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงเลย พระอาจารย์หวนเจียงนั่งฟังเรื่องราวของเหล่าศิษย์อย่างสงบเงียบ พลางยิ้มอย่างอ่อนโยน เขายื่นมือออกไปแล้วมีศิษย์คนหนึ่ง อาสาที่จะไปชงชามาให้ แต่ท่านปฏิเสธด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า ไม่เป็นไร ปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์เองเถิด พระอาจารย์เดินเข้าไปในห้องครัวเล็กๆ แล้วกลับออกมาพร้อมกับชาถ้วยใหญ่หนึ่งกา และถ้วยชามากมายหลายรูปแบบ บางเป็นกระเบื้องเคลือบสีเรียบง่ายและธรรมดา บางทำจากแก้วใสราคาถูก บางใบทำจากหยกแกะสลักอย่างสวยงาม และบางใบเป็นถ้วยที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาอันล้ำค่า ที่เคยเป็นของสะสมของราชวงศ์ พระอาจารย์เหวินเจียงวางกาชาและถ้วยชาลงบนโต๊ะไม้จันทัน แล้วกล่าวกับเหล่าศิษย์ที่ยืนรายล้อมว่า พวกเจ้าเลือกถ้วยชาที่ชอบกันเอาเองได้เลย เหล่าศิษย์ต่างรีบกรูเข้าไปเลือกถ้วยชาใบที่สวยที่สุด และดูมีราคาสูงที่สุด จนถ้วยหยกและถ้วยกระเบื้องเคลือบราคาแพงถูกหยิบไปจนหมด เหลือไว้เพียงถ้วยแก้วและถ้วยดินเผาราคาถูก เท่านั้นที่ยังวางอยู่บนโต๊ะ เมื่อทุกคนได้ถ้วยชาในมือกันแล้ว พระอาจารย์เหวินเจียงก็ยิ้มอย่างมีความหมาย แล้วกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้าลองสังเกตดูสิว่า ถ้วยที่สวยที่สุดและมีราคาแพงที่สุดถูกเลือกไปหมดแล้ว เหลือไว้แต่ถ้วยที่ธรรมดาและราคาถูก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์เรามักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเอง แต่สิ่งนี้แหละที่นำพามาซึ่งความเครียดและความกังวลทั้งหลายในชีวิตของพวกเจ้า เพราะสิ่งที่พวกเจ้าต้องการแท้จริงแล้ว คือชาที่อยู่ภายในถ้วย ไม่ใช่ถ้วยที่ภายนอก แต่จิตสำนึกของพวกเจ้ากลับมัวแต่ให้ความสำคัญกับการเลือกถ้วย และยิ่งไปกว่านั้น คือการคอยชำเลืองมองถ้วยของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา พระอาจารย์เหวินเจียงกล่าวต่อไปว่า ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนชา ส่วนตำแหน่งหน้าที่การงาน ชื่อเสียง และทรัพย์สินเงินทอง ก็เป็นเพียงถ้วยชาที่ใช้บรรจุชาเท่านั้น มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้ดื่มชาแห่งชีวิต แต่มันไม่ได้ทำให้รสชาติที่แท้จริงของชีวิตเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย บางครั้ง การที่พวกเจ้ามัวแต่เพ่งเล็งไปที่ความสวยงามของถ้วยชามากเกินไป ก็ทำให้พวกเจ้าลืมที่จะลิ้มรสชาติของชาที่อยู่ภายใน และเมื่อนั้นชีวิตก็เหลือเพียงความว่างเปล่า เหล่าศิษย์ทั้งหลายเมื่อได้ฟังคำสอนนี้ ต่างก้มหน้าลงด้วยความสำนึกผิด พวกเขาตระหนักได้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขามัวแต่วิ่งไล่ตามความสำเร็จทางโลกภายนอก จนละเลยที่จะใส่ใจกับคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งก็คือความสงบสุขภายในใจ และความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับผู้อื่น พระอาจารย์เหวินเจียงยกถ้วยชาขึ้นจิบ แล้วกล่าวทิ้งท้ายว่า ชีวิตที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ถ้วยชาที่สวยงามหรูหรา แต่วัดกันที่รสชาติของชาที่พวกเจ้าได้ลิ้มลอง จงละทิ้งความยึดมั่นในถ้วย แล้วหันมาลิ้มรสชาแห่งชีวิตที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดเถิด นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหล่าศิษย์งามหลายต่างเปลี่ยนแปลงตนเอง พวกเขากลับไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่และทรัพย์สินเงินทอง และใช้ชีวิตด้วยปัญญาที่ได้เรียนรู้จากพระอาจารย์เหวินเจียง เรื่องราวของถ้วยชาแห่งชีวิตจึงเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาบนเขาซงซาน เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่เนื้อแท้ของจิตใจที่งดงามต่างหาก เรื่องถ้วยชาแห่งชีวิตสอนให้เราเห็นว่าบ่อยครั้งที่เรามัวแต่ให้ความสำคัญกับถ้วยหรือเปลือกนอกของชีวิตมากเกินไป จนหลงลืมที่จะดื่มด่ำกับชา หรือเนื้อแท้ที่อยู่ภายใน นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งหลายประการ คือ คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก การงาน ตำแหน่ง หรือทรัพย์สินเงินทอง เป็นเพียงสิ่งสมมุติที่ใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตเท่านั้น คุณค่าที่แท้จริงของคนเราอยู่ที่จิตใจ ความสุข และความสงบภายใน ไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราของสิ่งที่แสดงออกมา การเปรียบเทียบนำมาซึ่งความทุกข์ การที่เรามัวแต่ชำเลืองมองถ้วยของคนอื่น จะนำมาซึ่งความอิจฉา ความเครียด และความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ซึ่งทำให้เราพลาดโอกาสที่จะมีความสุขกับชาในถ้วยของตัวเอง ความสุขอยู่ที่ปัจจุบันขณะ การวิ่งไล่ตามถ้วยที่ดีกว่าอยู่เสมอ ทำให้เราไม่มีวันพอใจในสิ่งที่มี และละเลยที่จะลิ้มรสชาที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ดังนั้น บทเรียนสำคัญจากนิทานเรื่องนี้คือ การที่เราจะมีความสุขอย่างแท้จริงได้นั้น เราต้องปล่อยวางความยึดมั่นในเปลือกนอก แล้วหันมาใส่ใจกับเนื้อแท้ของชีวิต นั่นคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเรียนรู้ที่จะชื่นชมคุณค่าของตนเองจากภายใน ไม่ใช่จากสายตาของผู้อื่น
หลวงจีนชรากับชายตัดฟืน นานมาแล้วในแคว้นซง มีชายคนหนึ่งนามว่าซาน ผู้มีใบหน้าซูบผอมจากการทำงานหนัก อาชีพของเขาคือการเข้าป่าไปตัดฟืนและเก็บเศษไม้ เพื่อนำกลับมาขายเลี้ยงปากท้อง ซานจะออกเดินทางตั้งแต่ยามอรุณรุ่ง แบกขวานหนักอึ้งและอาหารแห้งเล็กน้อย เพื่อมุ่งหน้าสู่ป่าไผ่ศักดิ์สิทธิ์นอกหมู่บ้าน เมื่อได้ฟืนเต็มเกวียน เขาก็จะลากกลับมายังตลาดในเมืองยามเที่ยง การงานที่ต้องเร่งรีบแข่งกับเวลาทำให้ซานไม่เคยมีเวลาพักผ่อน แต่ถึงกระนั้น เขาก็ไม่เคยละเลยที่จะแสดงความเคารพต่อผู้ทรงศีล ทุกเช้าเขาจะพบกับหลวงจีนชรารูปหนึ่ง ซึ่งสวมใส่จีวรเก่าๆ และเดินถือไม้เท้า ดวงตาทั้งคู่กลับฉายแววแห่งความสงบและปัญญา ซานก้มศีรษะทำความเคารพท่านทุกครั้งที่ได้พบ หลวงจีนจะยิ้มรับด้วยใบหน้าเปี่ยมเมตตา บางครั้งก็หยุดทักทายกับซานอย่างเป็นกันเอง แต่ซานผู้ซึ่งกำลังร้อนใจด้วยภาระทางโลก กลับตอบเพียงสั้นๆ แล้วรีบขอตัวเพื่อไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ซานกำลังเงื้อขวานจะฟันต้นไม้ใหญ่ หลวงจีนชราก็เดินผ่านมา
ซานก้มลงทำความเคารพตามปกติ
แต่ครั้งนี้ หลวงจีนได้เอ่ยปากขึ้นด้วยน้ำเสียงอันราบเรียบ แต่แฝงไว้ด้วยพลังที่ไม่อาจปฏิเสธ อุบาสกเอ๋ย เจ้าจะแบกเศษไม้เช่นนี้ไปตลอดกาลเชียวหรือ ซานละมือจากขวานก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อน ขอรับท่านไต้ซือ ข้าหาได้มีหนทางอื่นไม่ ความรู้วิชาของข้ามีเพียงเท่านี้ หากไม่ลงแรงแลกกับความเหนื่อยยาก ข้าและครอบครัวคงต้องอดตายเป็นแน่ หลวงจีนชราพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะชี้ไปยังยอดเขาหงทองที่มีม่านหมอกปกคลุม บนเขาหงทองนั่นมีลำธารสายหนึ่ง ไหลผ่านเนินดินสีมรกต จงไปที่นั่นเถิด ขุดเอาดินขึ้นมาแล้วนำไปร่อนในลำธาร อุบาสกจะได้พบกับแร่เงินที่ซ่อนอยู่ หากอุบาสกได้แร่นั้นไปขาย ชีวิตของอุบาสกก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน
ซานได้ยินดังนั้น หัวใจก็พลันเต้นระรัว แววตาที่หม่นหมองกลับสว่างไสวขึ้นมาในทันที เขารีบก้มกราบขอบคุณท่านใต้ซือ ก่อนจะละทิ้งขวานและเกวียนเก่า แล้วมุ่งหน้าสู่ยอดเขาหงทองตามคำชี้แนะของท่าน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา ซานก็พบกับลำธารที่ใสสะอาด และเนินดินสีเขียวมรกตดังที่ท่านใต้ซือบอกทุกประการ เขารีบลงมือขุดดินและนำไปร่อนในสายน้ำเย็นฉ่ำ และเป็นไปตามคาด แร่เงินจำนวนมากส่องประกายระยิบระยับอยู่ก้นกระชอน ซานดีใจราวกับได้ของวิเศษ เขาขนดินกลับไปขายในเมือง และทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งฐานะเริ่มดีขึ้น จากชายตัดฟืนที่ต้องดิ้นรนหาเช้ากินค่ำ เขากลายเป็นพ่อค้าแร่เงินที่พอมีอันจะกิน ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากคำแนะนำเพียงประโยคเดียวของท่านใต้ซือ สามปีต่อมา ขณะที่ซานกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมเกวียนบรรทุกแร่เงิน หลวงจีนชราก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของท่านยังคงสงบเช่นเดิม และคำถามที่เอ่ยออกมาก็ยังคงเป็นคำถามเดิม อุบาสกเอ๋ย เจ้าจะแบกเศษดินเช่นนี้ไปตลอดกาลเชียวหรือ ซานยิ้มกว้างด้วยความดีใจ แววตาฉายประกายแห่งความหวัง เขาจำได้ว่าคำถามนี้เคยเปลี่ยนชีวิตเขามาแล้วครั้งหนึ่ง ขอรับท่านใต้ซือ ข้าเองก็เฝ้ารอคอยท่านอยู่ หากมีคำชี้แนะอันใดที่ล้ำค่ากว่านี้อีกเล่า ข้าขอน้อมรับด้วยความยินดี หลวงจีนชราชี้ไปยังยอดเขาอีกแห่งที่สูงกว่าเดิม ข้ามเขาหงทองไปเถิด ที่นั่น อุบาสกจะพบกับหินสีดำที่ซ่อนประกายสีทองเอาไว้ แม้การกระเทาะหินเพื่อหาแร่ทองคำจะยากเย็นกว่าการร่อนแร่เงินเป็นร้อยเท่า แต่ค่าของมันก็มากมายเกินกว่าจะเทียบได้ จงไปแสวงหามันเถิด ขอรับท่านไต้ซือ ข้าจะรีบไปทันทีในยามรุ่งอรุณของวันพรุ่งนี้ ซานตอบรับอย่างกระตือรือร้น ความร่ำรวยไหลบ่าเข้าสู่ชีวิตของซานอีกครั้ง เขากลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยที่สุดในแคว้น แต่ถึงแม้จะฐานะเปลี่ยนไป เขาก็ยังคงมุ่งมั่นกับการหาแร่ทองคำอยู่เช่นเดิม เขายังคงทำงานหนักทุกวัน จนในที่สุดความมั่งคั่งก็หล่อหลอมให้เขาเปลี่ยนไปบ้าง เขาวางตัวเป็นเศรษฐีผู้สง่างาม แต่เมื่อพบกับท่านใต้ซือ เขาก็ยังคงแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมไม่เปลี่ยนแปลง เวลาผ่านไปหลายปี ซานกลายเป็นผู้เฒ่าผู้มีผมหงอกและเคราที่ยาวลงมาถึงหน้าอก วันหนึ่ง หลวงจีนชราก็เดินผ่านมาอีกครั้ง ใบหน้าของท่านยังคงสงบนิ่งและอ่อนโยน แต่ดวงตาของท่านกลับลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม คำถามที่คุ้นเคยถูกเอ่ยขึ้นอีกครั้ง อุบาสกเอ๋ย เจ้าจะแบกเศษโลหะเหล่านี้ไปตลอดกาลเชียวหรือ ซานตอบด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความทะนงตน แต่ยังแฝงความนอบน้อม ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับคำชี้แนะของท่านใต้ซื้อแต่เพียงผู้เดียว หลวงจีนชราพยักหน้า ข้ามเขาไปอีกลูกเถิด ที่นั่น อุบาสกจะได้พบกับหินสีขาวเล็กๆที่ส่องประกายระยิบระยับยิ่งกว่าทองคำนับร้อยเท่า สิ่งนั้นคือเพชรที่หายากยิ่งนัก แม้จะต้องใช้ความพยายามมหาศาลเพื่อหาเพชรเพียงเม็ดเล็กๆ แต่มันก็มีค่ามหาศาลจนเกินกว่าจะจินตนาการ ครั้งนี้ซานใช้เวลาในการแสวงหาเพชรนานหลายปี ทรัพย์สมบัติที่เขาหามาได้มากมายจนลูกหลานของเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปได้อีกหลายชั่วอายุคน เขากลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน แต่ถึงกระนั้น หัวใจของเขาก็ยังไม่เคยหยุดความปรารถนาในการสะสมความมั่งคั่ง เขายังคงเข้าป่าเพื่อแสวงหาเพชรไม่เคยหยุดหย่อน ความโลภได้ฝังรากลึกในจิตใจของเขาเสียแล้ว เมื่อเวลาล่วงเลยไปอีกหลายปี ซานในวัยชราผู้เดินทางมาไกลจนแทบจะหมดแรง ก็ได้พบกับหลวงจีนชราอีกครั้ง ใบหน้าของหลวงจีนเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา คำถามสุดท้ายที่เอ่ยออกมานั้น แผ่วเบาและนุ่มนวลกว่าทุกครั้ง อุบาสกจะแบกก้อนกรวดเหล่านี้ไปตลอดกาลเชียวหรือ ซานหยุดการขุดหาเพชรในทันที เขานอบน้อมต่อหน้าหลวงจีนเช่นเดิม แต่ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความงุนงง ขอรับ ท่านใต้ซือ ข้าไม่เคยได้ยินสิ่งใดที่มีค่ามากไปกว่าเพชรอีกแล้ว ท่านจะให้ข้าไปแสวงหาสิ่งใดก็เล่า หลงจีนชราพยักหน้าอย่างสงบ แน่นอน ข้ามเขาไปอีกลูกเถิด ที่นั่น อุบาสกจะได้พบกับกุฏิของอาตมา บรรยากาศที่นั่นเงียบสงบยิ่งนัก เราจะปลูกชาและบำเพ็ญภาวนาด้วยกันที่นั่นเถิด ซานถึงกับหัวเราะออกมาอย่างไม่เชื่อหู ขอรับ ท่านใต้ซือ คงกำลังเล่าข้าเล่นเป็นแน่ กุฏิหลังน้อยกับความสงบ จะมีค่าอะไรมากกว่าเพชรล้ำค่าที่ข้ากำลังครอบครองอยู่เล่า หลงจีนชราพยักหน้าอย่างช้าๆ ได้สิ อุบาสก มันมีค่ามากกว่าแน่นอน เพราะแร่เงิน แร่ทองคำ และเพชรที่อาตมาเคยแนะนำให้อุบาสก อาตมาล้วนเคยขุดมันไปขายก่อนอุบาสกทั้งสิ้น แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง อาตมารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงของชีวิต อาตมาจึงเดินลึกเข้าไปในป่าอีก เพื่อแสวงหา และอาตมาก็ได้พบกับสถานที่ที่งดงามและเงียบสงบแห่งนี้ อาตมาเริ่มต้นบำเพ็ญภาวนา จนกระทั่งจิตใจเกิดความสงบอย่างแท้จริง และจึงได้รู้ว่าสิ่งที่เคยแสวงหามานั้น หาได้มีค่าใดๆเลย เมื่อเทียบกับรสแห่งพระธรรม อาตมาจึงละทิ้งทุกสิ่ง และเริ่มต้นชีวิตใหม่แห่งความสงบอย่างจริงจัง ไหนๆอุบาสกก็เชื่ออาตมามาหลายครั้งแล้ว และทุกครั้งก็ไม่เคยทำให้อุบาสกผิดหวัง ครั้งนี้ก็ลองเชื่อดูอีกสักครั้งเถิด เมื่อได้ยินเช่นนั้นซานก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขารู้สึกทึ่งในคำพูดของหลวงจีน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายในทรัพย์สมบัติที่หามาตลอดชีวิต หากเขาจะละทิ้งทุกสิ่งเพื่อแสวงหาความสงบ เขาจะทำได้อย่างไร ในใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นต่อการสูญเสีย สุดท้าย ซานจึงตอบปฏิเสธด้วยน้ำเสียงที่อ่อนน้อมแต่แฝงไว้ด้วยความลังเล ขอรับท่านใต้ซือ ข้ากลัวว่าหากข้าไปที่นั่น ข้าจะเป็นตัวบ่อนทำลายความสงบ และเป็นภาระในการบำเพ็ญภาวนาของท่านเปล่าๆ ข้าคิดว่าตัวข้าเองยังไม่พร้อมที่จะละทิ้งทุกสิ่งในตอนนี้ หลวงจีนชราพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะหันหลังเดินจากไปช้าๆ ได้ อุบาสกพร้อมเมื่อใดก็มาหาอาตมาเมื่อนั้นเถิด ซานมองตามหลังหลวงจีนที่ค่อยๆเลือนหายไปในม่านหมอก โดยหัวใจที่ปั่นป่วน เขาเก็บเพชรเม็ดสุดท้ายใส่กระเป๋าและกลับไปยังเกวียนของเขาเช่นเดิม แต่ในใจกลับไม่เคยสงบสุขอีกเลย เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า มนุษย์เราส่วนใหญ่ล้วนรู้ดีว่า การละทิ้งสิ่งยึดติดในทางโลก เพื่อเข้าถึงความสงบในจิตใจนั้นมีค่ามหาศาลเพียงใด แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะอ้างว่ายังไม่พร้อม เพราะความกลัวที่จะสูญเสียกิเลสและอัตตาที่ตนเองสะสมมาตลอดชีวิต ยังคงเหนี่ยวรั้งให้ต้องแบกภาระอันหนักอึ้งต่อไปไม่สิ้นสุด